สถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมาเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 2 พฤศจิกายน 2025 กลายเป็นเหตุการณ์ตึงเครียดที่สุดในรอบหลายปีเมื่อมีรายงานว่ากองทัพอากาศไทยได้ส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 เข้าปฏิบัติการทางอากาศในพื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดตากภายหลังฐานทัพเมียนมาฝั่งตรงข้ามได้ยิงปืนใหญ่เข้ามายังเขตประเทศไทยโดยไม่ทราบสาเหตุลูกกระสุนตกในพื้นที่บ้านแม่สอดทำให้บ้านเรือนและทรัพย์สินของประชาชนเสียหายหลายหลังเหตุการณ์ดังกล่าวจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการตอบโต้ที่รุนแรงที่สุดระหว่างสองประเทศในรอบทศวรรษย่อหน้า 2 การตอบโต้ของไทยกองทัพไทยไม่ได้นิ่งนอนใจต่อการรุกรานดังกล่าวศูนย์บัญชาการกองทัพอากาศจึงสั่งการด่วนให้ฝูงบิน F-16 ที่ประจำการอยู่ในกองบิน 4 และกองบิน 41 เข้าสกัดและโจมตีจุดยิงของเมียนมาเพื่อระงับสถานการณ์ทันทีการโจมตีเกิดขึ้นในช่วงบ่ายโดยมีการใช้ระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูงโจมตีฐานปืนใหญ่และคลังอาวุธของเมียนมาบริเวณแนวตะเข็บชายแดนผลคือฐานทัพดังกล่าวได้รับความเสียหายอย่างหนักควันดำพวยพุ่งพุ่งขึ้นเหนือภูเขาอย่างต่อเนื่องสร้างความตื่นตระหนกให้กับชาวบ้านฝั่งเมียนมาและฝั่งไทยย่อหน้า 3 ความเสียหายของเมียนมารายงานจาก หากแหล่งข่าวภายในประเทศเมียนมาระบุว่าฐานทัพที่ถูกโจมตีเป็นฐานยุทธศาสตร์สำคัญของกองทัพตะวันออกเฉียงเหนือของเมียนมาซึ่งเป็นฐานเก็บอาวุธหนักและจุดควบคุมการปฏิบัติการทางภาคเหนือเบื้องต้นมีทหารเมียนมาเสียชีวิตหลายรายยานเกราะและรถบรรทุกอาวุธถูกทำลายจำนวนมากขณะเดียวกันระบบสื่อสารของฐานถูกตัดขาดทำให้การติดต่อระหว่างหน่วยทหารในพื้นที่หยุดชะงักสื่อท้องถิ่นเมียนมาเรียกเหตุการณ์นี้ว่าการโจมตีสายฟ้าแลบของไทยและเป็นการปะทะที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่ปี 2010 ย่อหน้า 4 การตอบสนองจากเมียนมาหลังการโจมตีกองทัพเมียนมาได้ระดมกำลังตอบโต้โดยการยิงปืนใหญ่และปืนกลหนักเข้าใส่จุดตรวจของทหารไทยในฝั่งแม่สอดและยังพยายามส่งเครื่องบินขับไล่มิก 29 ออกลาดตระเวนในพื้นที่แต่ถูกสกัดโดยระบบเรดาร์ของไทยอย่างรวดเร็วการปะทะดำเนินไปเกือบ 2 ชั่วโมงก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะยุติการยิงการตอบโต้ของเมียนมาถูกวิพากษ์วิจารณ์จากประชาคมโลกว่าเป็นการยั่วยุและละเมิดอธิปไตยของประเทศเพื่อนบ้านอย่างชัดเจนย่อหน้า 5 ท่าทีของรัฐบาลไทยรัฐบาลไทยออกแถลงการด่วนในช่วงเย็นวันเดียวกันโดยยืนยันว่าการปฏิบัติการของกองทัพอากาศเป็นการป้องกัน ตนเองตามสิทธิอธิปไตยและย้ำว่าไทยไม่มีเจตนารุกรานประเทศใด แต่หากมีการรุกรานเข้ามาในเขตแดนไทยอีกครั้งจะดำเนินการตอบโต้โดยไม่ลังเลนายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติอย่างเร่งด่วนและสั่งให้ทุกหน่วยเตรียมความพร้อมในระดับสูงสุดเพื่อป้องกันความเป็นไปได้ของการขยายตัวของความขัดแย้งย่อหน้า 6 ปฏิกิริยาจากประชาชนบนสื่อสังคมออนไลน์ของไทยประชาชนส่วนใหญ่แสดงความสนับสนุนต่อการตัดสินใจของรัฐบาลและกองทัพหลายคนมองว่าไทยอดทนมานานกับการรุกล้ำของเมียนมาและถึงเวลาที่ต้องปกป้องแผ่นดินอย่างเด็ดขาด ขณะเดียวกันบางส่วนแสดงความกังวลว่าความรุนแรงอาจลุกลามจนกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบโดยเฉพาะเมื่อพื้นที่ชายแดนมีชาวบ้านอาศัยอยู่หนาแน่นการอพยพเริ่มเกิดขึ้นในบางจุดเพื่อความปลอดภัยย่อหน้า7การเคลื่อนไหวของประชาคมโลกประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนรวมถึงสหประชาชาติได้แสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายยุติการใช้กำลังทันทีสิงคโปร์และมาเลเซียออกแถลงการเสนอเป็นคนกลางในการเจรจาขณะที่สหรัฐอเมริกาและจีนต่างส่งสัญญาณเตือนว่าหากสถานการณ์บานปลายจะกระทบต่อเสถียรภาพในภูมิภาคอย่างรุนแรงนักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองว่าการปะทะนี้เป็นสัญญาณเตือนของความเปราะบางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ย่อหน้า8การเสริมกำลังของไทยกองทัพไทยได้เสริมกำลังทหารภาคพื้นดินและหน่วยป้องกันภัยทางอากาศเข้าสู่พื้นที่ชายแดนเพิ่มเติมมีรายงานว่ากองบินกระเพลินจากสุราษฎร์ธานีได้ถูกสั่งเตรียมพร้อมเพื่อสนับสนุนหากเกิดการโจมตีอีกครั้งการเคลื่อนไหวครั้งนี้สะท้อนถึงความจริงจังของไทยในการป้องกันประเทศและยังเป็นการส่งสัญญาณถึงเมียนมาว่าไทยพร้อมตอบโต้เต็มรูปแบบหากถูกยั่วยุซ้ำอีกย่อหน้า9สถานการณ์ล่าสุด ภายในค่ำวันเดียวกันเสียงปืนสงบลงแต่ความตึงเครียดยังคงอยู่ในระดับสูงกองทัพทั้งสองฝ่ายยังคงตรึงกำลังเฝ้าระวังและยังไม่เปิดเส้นทางการค้าในพื้นที่แม่สอดเมียวดีตามปกติมีรายงานว่ามีผู้บาดเจ็บจำนวนมากทั้งสองฝ่ายและมีชาวบ้านบางส่วนต้องอพยพไปยังจุดพักพิงของทางการไทยสื่อระหว่างประเทศจับตามองสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดและรายงานต่อเนื่องในฐานะจุดร้อนใหม่ของเอเชียย่อหน้า10อนาคตที่ยังไม่แน่นอนเหตุปะทะระหว่างไทยและเมียนมาครั้งนี้อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศไทยยืนยันว่า จะปกป้องอธิปไตยของตนอย่างเต็มที่แต่ก็พร้อมเจรจาหากเมียนมาแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนักวิเคราะห์เชื่อว่าหากไม่มีการควบคุมสถานการณ์อย่างรอบคอบอาเซียนอาจต้องเผชิญกับความตึงเครียดระลอกใหม่ที่ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพในภูมิภาคโดยรวมสงครามชายแดนอาจอยู่แค่เพียงก้าวเดียวหากทั้งสองฝ่ายไม่เลือกสันติภาพในเวลานี้